สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ตอนนี้เราก็อยู่ใน read เร็วๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง read เร็วๆวันนี้นะเป็น patch OTA ประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2024 นั่นเอง มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ เรากำลังจะปิดฉากซีซั่น Young Avengers พร้อมกับอีก1 OTA การปรับเปลี่ยนในสัปดาห์นี้ มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนหน้าตาผู้เล่นใน META เกมหลักครับผม แล้วก็ buff ให้กับผู้เล่นอีก 2-3 คนนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ปรับปรุงการ์ดเก่าๆบางใบ ที่อาจจะกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง เรามาเริ่มกันเลย ใบแรกครับผมคือ Attuma นั่นเอง จากเดิมเนี่ยเป็น 4 Energy 10 Power หลังแต่ละ turn เนี่ยจะทำลายการ์ดใบนี้ครับ หากคุณมีการ์ดใบอื่นในพื้นที่นี้นะฮะ เปลี่ยนใหม่ครับเป็น 4 Energy 10 Power เหมือนเดิม แต่ว่าความสามารถเนี่ยคือหลังแต่ละ turn จะทำลายการ์ดของคุณ 1 ใบในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้อยู่ที่มีพลังต่อสู้น้อยกว่าครับ ทางทีมงานเขาให้เหตุผลไว้ว่าเจ้าแห่งท้องทะเลผู้นี้ครับเคยเป็นการ์ดที่มีอัตราการเล่นสูงมาก่อน เขาเป็นการ์ดค่าไล่4 Energy ที่ส่งพลังมากเมื่อเล่นร่วมกับการ์ดอย่าง Armor หรือ Zero ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อบรรดาการ์ดที่สามารถส่งของเติมพื้นที่ของอีกฝ่ายตรงข้ามมีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย Attuma ก็หาที่ยืนใน deck ต่างๆยากขึ้นครับ ไม่เว้นแม้แต่การ์ดที่ผสานพลังกันอย่างซาคาครับ และเนื่องจากเราอยากเพิ่มตัวเลือกการ์ดที่สามารถแก้ทางกลยุทธ์อุดพื้นที่เนี่ย เราจึงตัดสินใจใช้ไพ่อูโน่ย้อนกลับครับผม กับการ rework Attuma โดยจะทำให้คุณสลัดการ์ดใบอื่น เพื่อแลกกับพลังต่อสู้ขนาดใหญ่ของ Attuma แทน การปรับนี้นะครับ จะทำให้ Attuma เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับการ์ดอย่าง X23 ในขณะเดียวกันก็เป็นตัวแก้การ์ดอย่าง Green Goblin ได้ด้วย Rework ครั้งนี้ผมว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าไม่ทำลายตัวเองแล้วยังไงตัวเองก็ได้ยืนอยู่แน่นอน แต่ก็จะทำลายการ์ดที่ power น้อยที่สุดน้อยกว่าเนี่ยพูดง่ายนะ ก็จะถ้าเราเจอพวก deck junk เนี่ย Attuma เอาให้เลยนะ เพราะว่าอีกฝ่ายโยนเป็น Acid Arrow โยนเป็น The Hood โยน Goblin มาเนี่ย คือ Attuma แบบฟาดเรียบ ก็น่าสนใจมากๆนะ เพราะว่า 4 Energy 10 Power ก็เป็น power ที่สูงเหมือนกัน อาจจะเป็นกู๊ดการ์ดใบใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเล่นกับ deck ที่ใส่ซาคาอย่างที่เขาบอกมาครับ ที่มี power 10 และลด cost นะ ก็น่าสนใจมากๆ ผมน่าจะลองเล่นดูนะวันแรกๆเนี่ย คือแบบน่าจะว้าวเลย deck junk อาจจะตก meta เลยก็ได้ รอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกับ Attuma Rework ครั้งนี้ครับ ใบต่อมาครับเรียกได้ว่าผมรอเหมือนกันนะก็คือ Loki นั่นเอง รอให้ nerf ไปแหละมา จากเดิมเนี่ยเป็น 3 Energy 5 Power เปิดตัวแทนที่ deck เราด้วยการ์ดฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ลด cost 1แล้วก็จั่ว1ใช่ไหมตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็น 2 Energy 2 Power ความสามารถเหมือนเดิมแค่ไม่จั่วแล้วนั่นเองนะเข้าใจง่ายนะครับ ทีมงานเขาให้เหตุผลไว้ว่า ตอนที่เราอัปเดต Loki ไปเมื่อต้นเดือนเนี่ย เราได้บอกไว้แล้วว่าจะกลับมาแก้ไขโดยเร็วหากจำเป็น ถึงแม้ในช่วงแรกเนี่ยจะมีบางคนสงสัยในความเก่งของมันครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย Loki ก็พิสูจน์ให้แล้วว่าเป็นการที่ได้รับการอัปเดตเนี่ยเป็นแบบหนึ่งใบที่เก่งที่สุดในเกมไปเลยนะ ก็เขาดีใจครับที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ก็เกินเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ครับ คือมันเก่งเกินนะฮะ ครั้งนี้ก็เลยลองปรับ Loki ลงมาอีกหน่อยครับ โดยการลด power กับค่าร่ายนะฮะทำให้เราก็ตัดการจั่วออกไปด้วย แล้วก็ย้ายการ์ดให้ลงมาเล่นตาม curve ก็คือลดมาเหลือ2จี้ หากการปรับครั้งนี้ไม่ work เนี่ย เราก็จะกลับมาปรับเอฟเฟกต์นี้อีกครั้ง แล้วทำไม ไม่ตัดแค่การจั่ว แต่ปล่อยให้ Loki ที่มีค่าพลัง 35 ต่อไปหรือ 34 แทนครับคำตอบก็คือองค์ประกอบหนึ่งของ Loki เนี่ยที่เรารับรู้มาอย่างชัดเจนจากการทดสอบการเล่นในช่วงแรกๆครับคือจำนวนการ์ด Loki ที่คุณเข้าได้ถึงในปัจจัยหลักเนี่ยทำให้การ์ดใบนี้สนุก ค่าร่าย3มันทำให้คุณเข้าถึงการ์ดได้น้อยเกินไป และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราเพิ่มการจั่วเข้ามาในครั้งก่อน หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเขา3 energy เหมือนเดิมแต่ตัดจั่วไปเนี่ยการ์ดจะน้อยลงใช่ไหมเขาเลยลดให้เหลือ2จี้แต่ได้ไม่จั่วแล้วทำให้การ์ดมันก็เท่าเดิมเนี่ยแต่แค่เล่นไวขึ้นนะฮะ ก็ nerf นะ ผมมองว่า nerf เพราะว่าต้องเจอไวขึ้นถึงจะได้การ์ดเล่นเท่าเดิมใช่ปะแล้วก็อาริเชมก็จะโดน nerf ไปด้วยนะเพราะว่าปกติอาริเชม Loki turn 2คือตึงๆเลย อันนี้อาจจะต้องเป็น Loki turn 1แทนแล้วครับ ก็ยากขึ้นหน่อยแล้วเพราะ power ของ Loki ก็ลดไปด้วยตั้ง3นะฮะไม่ใช่น้อยๆนะ3 power ตรงนี้ ก็มาดูกันว่าคนผู้เล่นสมัยนี้เขาจะยังคิดยังไงกับ Loki อยากจะเล่น Loki กันต่อหรือไม่ครับผม ใบต่อมาครับผมก็คือ Copycat นั่นเอง จากเดิมเนี่ย3 Energy 5 Power เมื่อจั่วได้จะขโมยความสามารถข้อความการ์ดใบล่างสุดของ deck ฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้ครับปรับใหม่ครับเป็น 3 Energy 5 Power เหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อคุณจั่วได้ Copycat เนี่ยจะ Copy ข้อความจากการ์ดใบล่างสุดของ deck ฝ่ายตรงข้ามก็คือไม่ขโมยแล้วใบนั้นจะมีความสามารถเหมือนเดิมนะแล้วก็ Copycat ก็จะมีความสามารถเหมือนใบนั้น ทางทีมงานเขาบอกว่าเราทำการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยกับ Copycat ครับเนื่องจากการ์ดใบนี้เนี่ยมีอัตราการเล่นที่สูงมาก และ deck ก็ถูกสับบ่อยเกินกว่าที่เราคาดไว้ครับ ความสนุกหลักของผู้เล่น Copycat เนี่ยไม่ใช่ขโมยความสามารถของการ์ด แต่คือการได้รับความสามารถที่น่าตื่นเต้นและรู้ข้อมูลของอีกฝ่ายครับ และการมีการ์ดที่เขาถูกขโมยข้อความเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดเกินไปสำหรับคนที่โดนนะฮะ ดังนั้นเราจึงแทนที่ความสามารถของเธอเป็นการ Copy แทนนั่นเอง ก็กลายเป็นตามชื่อไปแล้วนะ Copy ก็คือ Copy จริงๆ ไม่ใบใบที่เราได้ความสามารถมาแล้ว ก็โดน nerf แต่ว่าผมว่าไม่แรงเท่าไหร่ก็อาจจะเป็น good card ที่เล่นได้อยู่ดีครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ยมันเก่งเกินไปจริงๆนะแบบเราสมมุติเรา Copycat ถ้าเราสับหินเข้า deck อีกฝ่ายอีกฝ่ายจุดได้การ์ดที่ใบมาคือแบบ dead card ไปเลยใบนั้น อันนี้ก็อาจจะสมดุลขึ้นก็เก่งเหมือนเดิมแหละผมว่าน่าจะได้เล่นเหมือนเดิมนะ Copycat ไม่น่าจะมีอะไรมากนะฮะใบต่อมาครับผมก็คือ Beast นั่นเอง จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ด2 Energy 2 Power เปิดตัวก็คือย้อนกลับการ์ดใบอื่นๆในที่นี่นะฮะขึ้นมือแล้วก็ลด Energy 1 หน่วยใน turn หน้าด้วย ตอนนี้ Beast ก็เปลี่ยนจาก 2G 2 Power เป็น 3 Energy 5 Power แล้วนะครับ ทางทีมงานเขาบอกไว้ว่า จริงอยู่ที่ deck เบลเนี่ยนั่นแข็งแกร่งมากในช่วงหลังครับ แต่นั่นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเหตุผลที่เราทำการอัปเดตนี้ เรามีการ์ดใหม่ๆ ที่กำลังจะมาแล้วก็การปรับการ์ดที่มีอยู่บางส่วนเนี่ยจะส่งผลต่อความเก่งของ Beast ครับ เราได้ตัดสินใจว่าวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุดก็คือ พา Big Beast กลับมาและย้ายมันกลับไปที่ curve 3 ค่าร่าย3 Energy เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือเขาเหมือนเขาปรับ nerf ไว้ก่อนกันแบบการ์ดที่จะมาใหม่ๆ จะเก่งเกินถ้าบิดไล่2นะ ก็เลยจัดไล่3ซะก่อนเลยดีกว่า ก็อาจจะสมเหตุสมผลแล้วกัน เราต้องรอดูว่าการ์ดใบใหม่ที่จะมาในอนาคตเนี่ยเก่งกันแค่ไหนนะ เพราะอันนี้เขาคือปรับล่วงหน้าอยู่แล้วนะ deck เบลใน meta คือเล่นได้เล่นดีอยู่แล้วมีโดน nerf ไปก็น่าจะเก่งเหมือนเดิม ถ้าได้ของเสริมมานะฮะ ต้องรอดูของเสริมแล้วกันว่าจะเป็นใครนะที่เขาปรับรอไว้นะ ใบต่อมาครับผมก็คือ Taskmaster นั่นเอง จากการ์ด 5 Energy 0 Power ที่เปิดตัวเนี่ยจะก๊อป Power ของการ์ดที่เราลงก่อนหน้าใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็น 6 Energy แล้วครับ 0 Power เหมือนเดิม ทีมงานเขาบอกไปว่า การปรับเปลี่ยนนี้อาจดูผิดไปจากเดิมเล็กน้อยครับ แต่ก็คล้ายเดิมชอบกล บางครั้งผู้เล่นจะถามว่าการ์ดอย่าง Silver Surfer และ Killmonger มีข้อจำกัดในการออกแบบหรือเปล่า ใช่ มันอาจเป็นแบบนั้นครับ และ Taskmaster ก็เช่นกัน ด้วยความสามารถในการสำเนาพลังต่อสู้เดิมที่สม่ำเสมอเนี่ย แม้ว่า Taskmaster จะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะ แต่ผู้ทดสอบเกมระดับสูงของเราพบว่า deck ที่กำลังจะมาบาง deck นั้นเนี่ยจะเก่งเวอร์จนเกินไปหากมี Taskmaster ที่ใช้ 5 Energy ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้เราจะปล่อยให้ meta เกมเนี่ยจัดการตัวเอง การพบว่ามีบางอย่างที่สร้างความปั่นป่วนก็ดูน่าสนุกดี แต่ในกรณีนี้ความกังวลนั้นเนี่ยมีค่อนข้างมากแล้วก็ deck นี้ก็เก่งมากจริงๆครับ เราจึงตัดสินใจที่จะลัดขั้นตอนไปยังสถานะหลังการ nerf ซึ่งเราก็ยังเชื่อว่าจะสนับสนุน deck ที่ยอดเยี่ยมบาง deck ได้อยู่นะ ขอให้สนุกกับการที่ตามหา deck เหล่านั้นครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย คุณจะไม่ได้เห็นการปรับเพื่อป้องกันไว้ก่อนแบบนี้บ่อยๆหรอก ก็อันนี้คือเหมือนจะปรับกันอนาคตอีกแล้วนะ เหมือนบีเลยครับ เขากลัวว่า deck ในอนาคตการ์ดใหม่ๆที่จะมาเนี่ยทำให้ Taskmaster เก่งเกินไป ก็เลย nerf ก่อนเลยครับ nerf ก่อน ผมก็ให้อะไรไม่ได้เหตุผลนะตอนนี้เราก็ต้องดูของเสริมในอนาคตว่าทำให้ Taskmaster เก่งแค่ไหนแล้วกันนะครับ รอดูอนาคตอย่างเดียวเลยตอนนี้ ใบต่อมาครับผมก็คือ Cannonball นั่นเอง จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ด 5 Energy 7 Power เปิดตัวเนี่ยจะย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้าม ที่มี Power สูงที่สุด 1 ใบเนี่ยออกไปจากพื้นที่นี้นะแล้วก็หากย้ายไม่ได้เนี่ยก็ทำลายให้กลายเป็นหินนะฮะ ตอนนี้ก็ buff มาครับจาก 5G 7 Power เป็น 5 Energy 8 Power แล้วครับ ทีมงานบอกไว้ว่าเมื่อต้นปีนี้เนี่ยเราได้มีการปรับลดพลังต่อสู้ของ Cannonball ลงด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะอัตราการเล่นและอัตราการชนะของการ์ดใบนี้เนี่ยสูงมากๆ เราต้องการให้แน่ใจว่า meta เกมเนี่ยรวมถึงการปรับเปลี่ยนอื่นๆนะฮะจะเปลี่ยนไปอย่างเหมาะสม และในที่สุดก็เป็นเช่นนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจึงสบายใจที่จะคืนพลังของ Cannonball ให้เป็น 5-8 แล้วนั่นเอง ก็สมควร buff สักทีเพราะว่า deck ที่ junk ที่แบบถมเลนบ่อยๆ ก็คือหายไปค่อนข้างเยอะ หลังจากที่ Dr. Octopus nerf มาไง Cannonball ก็เลยหายไปด้วย ก็หวังว่า Cannonball จะกลับมาสู่ meta ได้อย่างภาคภูมิครับหลังจากการ buff ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่ รอดูดีกว่า เพราะว่าอยู่ในกล่องสัปดาห์นี้ด้วยอาจจะได้เห็นกัน รอดูครับรอดู มาถึงใบสุดท้ายของ patch นี้กันแล้วครับ ก็คือ Destroyer นั่นเอง จากเดิมเนี่ยเป็นการ์ด 6 Energy 16 Power เปิดตัวทำลายการ์ดใบอื่นๆของเราทั้งหมดเลย ตอนนี้ครับ เปลี่ยนใหม่ให้เป็น 6 Energy 14 Power ความสามารถก็คือเปิดตัวทำลายการ์ดของคุณในพื้นที่อื่นๆ ก็หมายความว่าเรามุดเราเล่นทางซ้าย ตรงกลางกับทางขวาก็โดนทำลาย เล่นกลางซ้ายขวาโดนทำลาย เล่นขวาซ้ายกลางโดนทำลายนั่นเอง ทางทีมงานบอกไว้ว่า เราแน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยคงชอบ Destroyer มากมาตั้งแต่ pool แรกๆแล้วครับ พวกเขามักจะใช้ Zero Armor หรือ Cosmo เพื่อเลี่ยงข้อเสียของการ์ดใบนี้ หรืออาจจะเล่นคู่กับ Warpath เพื่อเอาชนะพื้นที่ที่ 2 ที่นะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงหลังๆมานี้ครับ Destroyer เนี่ยกลับต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อให้ได้ลงสนามครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงตัดสินใจเปลี่ยนเอฟเฟกต์เพื่อให้เขามีโอกาสที่ดีกว่าในการสนับสนุนการ์ดอย่าง Nimrod และ Death ครับ เมื่อพิจารณาจากเรื่องที่ตอนนี้เนี่ย Destroyer จะสามารถ Challenge เพื่อเอาชนะในพื้นที่ที่เขาอยู่ได้แล้วเนี่ย เราจึงต้องหักพลังต่อสู้เขาออกเล็กน้อยครับเพื่อชดเชยนะฮะ ก็ปรับมานิดนึงนะ เพราะว่าปกติทำลายทั้งบอร์ด อันนี้ก็ทำลายแค่2 location แล้ว ก็เล่นง่ายขึ้นแน่นอน แลกกับ power ที่ลดลง2 power อาจจะคุ้มค่า ต้องลองเล่นดูวันนี้ยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่ผมนะ ต้องไปลองใช้จริงๆว่าจะเก่งขึ้นแค่ไหนครับ เพราะว่าทางทีมงานเขาก็อยากให้คนเล่น Destroyer เยอะขึ้นด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปลองกันได้ เอาละ patch นี้ก็จบแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ patch หน้าครับผมวันนี้HasaWaขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ